เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ในเรื่องราวเกี่ยวกับการออกมาแสดงความคิดเห็นของทางพอลเมอร์สันอดีตดาวเตะระดับตำนานของทางปืนใหญ่อาร์เซนอลที่หลายต่อหลายครั้งก่อนหน้านี้เราก็จะสังเกตเห็นได้เลยว่าทัศนคติที่เขามีต่อทีมของเรานั้นมักจะออกมาอยู่ในแง่ลบเสมอ คนนี้เองก็เช่นเดียวกันเมื่อเจ้าตัวมีการฟันธงแบบตรงประเด็นลงมาเลยว่าสถานการณ์เรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับสตาร์ดังทั้งสามคนของทีมเราไม่ว่าจะเป็นในรายของทางเวอร์กิลฟานไดค์ โมฮัมเหม็ดซาลาห์และเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์กำลังจะเข้าสู่ red zone หรือโซนอันตรายทันทีที่เวลาล่วงเลยไปถึงช่วงเดือนมกราคมที่ซึ่งพวกเขาจะสามารถเจรจาสัญญาล่วงหน้ากับทางสโมสรในต่างแดนได้ก่อนการย้ายทีมตอนที่หมดสัญญากับทีมของเราในช่วงสิ้นสุดฤดูกาล สถานการณ์เรื่องสัญญาที่ลิเวอร์พูลมันดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรใช่ไหมล่ะแต่สำหรับผมแล้วผมคิดว่าทั้งตัวของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เวอร์กิลฟานไดค์และโมฮัมเหม็ดซาลาห์จะมีการพูดคุยข้อตกลงล่วงหน้ากับสโมสรอื่นๆในเดือนมกราคมที่จะถึงนี้มือสั้นกล่าว บางทีเราอาจจะไม่เห็นการกระทำเหล่านั้นออกมาทางสื่อสาธารณะนะแต่ผมเชื่อว่าพวกเขาจะทำมันอยู่ในเบื้องหลัง หากคุณเหลือสัญญาแค่หกเดือนคุณก็ย่อมจะต้องมองหาความมั่นคงในเส้นทางอาชีพของตัวเองลองคิดดูว่าหากอยู่ดีๆคุณดันมาได้รับบาดเจ็บยาวแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ ดังนั้นมันคงจะ safe กว่าหากมีการตกลงกันเอาไว้ก่อนผมไม่มั่นใจว่าฟานไดค์จะทำแบบนั้นหรือไม่นะแต่ในอีกสองคนที่เหลือนั้นผมคิดว่าพวกเขาจะทำแบบนี้แน่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับในรายของทางอเล็กซานเดอร์อาร์โนด้วยแล้วผมเชื่อว่าเขาจะมีการพูดคุยกับทางเรอัลมาดริด ในตอนนี้ทุกอย่างที่สโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลอาจจะยังดู perfect อยู่มันก็เลยไม่มีใครที่มาพูดถึงเรื่องเหล่านี้กันแต่หากพวกเขาเริ่มประสบกับความพ่ายแพ้บ้างมันอาจจะเกิดสถานการณ์ที่เลวร้ายซึ่งแม้แต่แฟนบอลเองก็มีการออกมาเรียกร้องด้วยเหมือนกัน บางทีผมอาจจะคิดผิดก็ได้นะแต่ผมเชื่อว่าแฟนบอลคงจะมีความโกรธกริ้วหากถึงตอนที่นักเตะท้องถิ่นของพวกเขาเองอย่างทางอเล็กซานเดอร์อาร์โนไม่ต่อสัญญาและสโมสรก็เริ่มปราชัยไปแบบนั้น คุณอาจจะคิดว่านี่มันดูเป็นสถานการณ์สมมุติที่น่าเหลือเชื่อแต่ใช่ว่ามันจะเป็นไปไม่ได้นะเราก็ต้องไม่ลืมว่านี่คือสามรายชื่ออันดับต้นๆที่จะลงสนามให้กับลิเวอร์พูลอยู่ตลอดและพวกเขากำลังจะหมดสัญญาในอีกหกเดือนข้างหน้า มาดูมุมมองจากคนภายนอกถึงทีมของเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูความคิดของทางแซมอาราไดซ์อดีตนายใหญ่จอมไฮเทคกันบ้าง หลังจากเขามีการออกมาชี้ชัดให้เห็นถึงความแตกต่างที่มีความชัดเจนระหว่างการทำทีมของทางเยอร์เก้นคล็อปอดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเราที่อาจจะเน้นเรื่องการทำฟุตบอลที่สนุกมีเกมรุกที่เร้าใจ แต่สำหรับอาร์เนอร์สล็อตกุนซือคนใหม่ของเรานั้นอาจจะมีการลดอัตลักษณ์ในส่วนเหล่านั้นไปแต่สิ่งที่ได้ทดแทนกลับมาก็คือความคงเส้นคงวาในการคว้าผลการแข่งขัน ผมได้ยินเสียงสะท้อนจากแฟนบอลลิเวอร์พูลมาหลายคนเลยนะพวกเขาค่อนข้างจะพูดตรงกันเลยว่าความรู้สึกเวลาดูทีมของพวกเขาในตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมอาราไดซ์กล่าว พวกเขาบอกกันว่านี่มันไม่ใช่ฟุตบอลในแบบฉบับของทางเยอร์เก้นคล็อปอีกแล้วและเมื่อผมลองไปเจาะดูสถิติต่างๆที่เกิดขึ้นระหว่างเกมบางทีลิเวอร์พูลก็อาจจะไม่ได้ดูดีเลิศมากขนาดนั้นนะ แต่สิ่งสำคัญก็คือพวกเขายังคว้าชัยชนะมาได้แถมยังทำมันมาได้แบบเรื่อยๆอีกด้วยนี่แหละคือปัจจัยสำคัญที่มันมีความแตกต่างกัน เพราะตัวของทางสล็อตเองนั้นเขาจะเน้นย้ำเรื่องการวางแผนเพื่อคว้าชัยชนะแล้วบางทีเขาก็อาจจะรู้ว่ามันจำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเพื่อจะเก็บชัยชนะให้ได้ เขายอมสละการเล่นฟุตบอลที่สวยงามที่บางทีมันก็อาจจะดูมากเกินไปด้วยซ้ำเพื่อที่จะทำให้มั่นใจว่าทีมของเขาจะเก็บชัยชนะมาครองได้ นั่นจึงทำให้ทางแฟนบอลของลิเวอร์พูลเองไม่สามารถที่จะไปต่อว่าอะไรเขาได้แล้วเราก็ต้องยอมรับกันต่อไปอีกด้วยว่านี่มันเป็นงานที่ยากมากที่สุดในประเทศนี้แล้วนะกับการที่คุณต้องเข้ามาทำหน้าที่ต่อจากคนอย่างทางเยอร์เก้นคล็อป ลองคิดดูสิว่ามันมีผู้จัดการทีมระดับท็อปกี่คนต่อกี่คนแล้วที่เข้ามาทำงานต่อจากทางเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วต้องประสบความล้มเหลวกลับออกไป มันยังไม่มีใครเลยใช่ไหมล่ะที่ทำทีมได้ประสบความสำเร็จหรือแม้กระทั่งทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านซึ่งถึงพวกเขาจะทำได้ดีแต่หากเป็นในปีแรกที่เป๊ปกวาร์ดิโอลาเพิ่งจะย้ายเข้ามาพวกเขาก็ยังเจอปัญหาเหมือนกันจนกระทั่งกว่าที่เขาจะจับทิศทางของตัวเองได้ ส่วนทางอาร์เซนอลก็มีปัญหามากมายนับตั้งแต่ที่พวกเขาต้องพยายามหาคนมาแทนที่อาร์เซนเวนเกอร์ ดังนั้นการที่คุณต้องเข้ามาทำงานต่อจากผู้จัดการทีมระดับตำนานแบบคล็อปนั้นมันเกือบจะเป็นงานที่เป็นไปไม่ได้เลยด้วยซ้ำแต่เรากลับได้เห็นผลงานของทางอาร์เนอร์สล็อตที่น่าทึ่งมากเขามีการบริหารจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างมีความระเมียดละไมนั่นจึงทำให้บรรดานักเตะภายในทีมของพวกเขาเองก็สนุกสนานกับการลงเล่นไปด้วย เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับความสนใจในตัวของทางมิลอสเคอร์เคสแบ็กซ้ายตัวเก่งจากทางบอร์นมัธของทีมเรากันบ้าง หลังจากก่อนหน้านี้มันก็เริ่มมีกระแสข่าวลือหนาหูมากขึ้นเรื่อยๆมาตามลำดับว่าเราอาจจะมีการยื่นข้อเสนอในการขอซื้อตัวเขาหรืออะไรแบบนั้น ก่อนหน้านี้ทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดก็ออกมายืนยันว่านี่คือนักเตะที่ลิเวอร์พูลให้ความสนใจอย่างจริงจังหลังจากทางริชาร์ดฮิวส์ผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของเราที่ก็เพิ่งจะย้ายมาจากบอร์นมัธมีความรู้จักมักจีกับดาวเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้เป็นอย่างดี แต่แม้กระนั้นตัวของโรมาโน่ก็มีการกล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ว่ามันยังเป็นการเพียงแค่สอดส่องผลงานของนักเตะซึ่งไม่ได้หมายความว่าจะมีการยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวเขาในอนาคตอันใกล้อย่างที่สื่อบางเจ้ากล่าวอ้างกันไป ล่าสุดแม้แต่แหล่งข่าวสายหงของเราอย่างทางเดวิดลินส์นักข่าววงในที่ปัจจุบันทำงานให้กับทาง This is Anfield สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็มีการออกมายืนยันเรื่องดังกล่าวข้างต้นไปในทิศทางเดียวกันเลยว่าโอกาสการคว้าตัวทางเคอร์เคสมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมที่จะถึงนี้คงยังไม่น่าจะเกิดขึ้นเพราะทีมของเรายังคงมีตัวเลือกทั้งในรายของทางแอนดรูโรเบอร์สันและคอสตาซิมิคัสในตำแหน่งดังกล่าวข้างต้น ดังนั้นหากมันจะพอมีความเป็นไปได้มากกว่าก็คงต้องรอไปถึงช่วงเปิดตลาดซัมเมอร์หน้าเป็นอย่างน้อย ผมมีการเช็คข่าวของมิลอสเคอร์เคสกับแหล่งข่าวจากภายในสโมสรเองบางคนนะเพื่อดูว่ามันมีข้อเท็จจริงในประเด็นเหล่านั้นหรือไม่อย่างไรกันลินส์กล่าว แต่สิ่งที่ผมได้รับการแจ้งกลับมาก็คือมันยังไม่มีอะไรที่จะทำให้สามารถเชื่อได้ว่าลิเวอร์พูลกำลังจะปิดดีลนี้ได้แล้วในอนาคตอันไกล มันไม่ได้มีหลักฐานแล้วก็ไม่ได้มีสัญญาณใดๆที่จะบ่งชี้ไปในเชิงที่ว่าพวกเขาจะมีการยื่นข้อเสนอไปให้กับทางบอร์นมัธหรือว่ามันมีการเตรียมตัวที่จะยื่นข้อเสนอเข้าไปแล้ว แม้ว่าเราจะมีการเห็นรายงานข่าวมากมายที่ออกมากล่าวอ้างกันไปในแนวทางนั้น ดังนั้นผมจึงต้องการจะย้ำว่ามันยังไม่ได้มีอะไรในกอไผ่สำหรับการที่มีการอ้างว่าเขาเป็นเป้าหมายของทีมเราในเดือนมกราคมนี้แล้วตัวของผมเองก็คงจะรู้สึกแปลกประหลาดใจเป็นอย่างมากหากมันมีอะไรเช่นนั้นเกิดขึ้นในตลาดรอบนี้ แต่แน่นอนว่าเขาเป็นคนที่ทีมของเราให้ความสนใจอยู่แล้วก็มีการติดตามดูพัฒนาการของนักเตะรายนี้อยู่ด้วยแต่จากที่ผมทราบข้อมูลมามันยังไม่ได้มีการดำเนินการใดๆสำหรับช่วงปีใหม่นี้นะ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของหนึ่งในนักเตะคนสำคัญที่สุดสำหรับแนวรับของทีมเรากันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางเวอร์กิลฟานไดค์ปากหลังกัปตันทีมเมื่อเขากำลังจะหมดสัญญากับทีมของเราในช่วงสิ้นสุดการแข่งขันในฤดูกาลนี้โดยที่เจ้าตัวเองก็มีการส่งสัญญาณแรงๆออกมาโดยตลอดเลยว่าเขายังคงมีความสุขดีและยินดีที่จะฝากอนาคตของเขาเอาไว้ในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไป ก่อนหน้านี้ทางทีมทอล์กสื่อจากแดนผู้ดีก็มีการระบุออกมาว่าทางสโมสรและเอเย่นส่วนตัวของฟานไดค์กำลังเจรจากันเกี่ยวกับเงื่อนไขที่ตัวของดาวเตะวัย สามสิบสาม ปีมีการเรียกร้องออกมาที่ต้องการจะขยายสัญญาของเขาออกไปอีก สอง ปีไปจนกระทั่งในช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบเจ็ด พร้อมกับค่าเหนื่อยที่เขาอยากจะได้เท่ากับที่ได้รับอยู่ในปัจจุบันที่ตัวเลข สองแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์โดยไม่มีการเรียกร้องค่าแรงเพิ่มเติม ทว่าล่าสุดทางอินดี้ไคลาดนิวส์ก็มีการรายงานข่าวไปไกลกว่านั้นอีกเมื่อมีการโพสต์ขึ้นหน้าเพจของพวกเขาแบบไม่กลัวหน้าแตกเลยว่าตัวของฟานไดค์ได้บรรลุข้อตกลงกับสโมสรได้เป็นที่เรียบร้อย ข่าวเจาะพิเศษเราเข้าใจว่าเวอร์กิลฟานไดค์ได้ตกลงเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลแล้วอินดี้ไคลานิวโพสต์ อย่างไรก็ตามหากเรามาดูประวัติในอดีตที่ผ่านมาจะพบว่าหลายครั้งที่ข่าวจากสื่อเจ้าดังกล่าวนั้นก็มักจะเลื่อนลอยไม่ได้มีหลักฐานใดๆมาสนับสนุนแต่หนนี้ไม่ว่าพวกเขาจะมั่วข่าวขึ้นมาหรือไม่แต่ในฐานะแฟนบอลของหงส์แดงเองเราก็ภาวนาขอให้มันเกิดขึ้นกลายเป็นจริงตามนี้ด้วยเถิด แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ